มีผู้ให้อธิบายเรื่องอุปจารสมาธิ เรื่องของการอธิษฐานอธิษฐานเนี่ยเพื่ออะไร การการการอธิษฐานคืออะไรเพื่ออะไรแบบไหน กันนี้เรามาพูดถึงเรื่องสมาธิสมาธิแบ่งกันเป็นคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ สมาธิแปลว่าความตั้งมั่น ถ้าคณิกะกันสมาธิก็เป็นสมาธิชั่วขณะ ความตั้งมั่นชั่วขณะไอการตั้งมั่นแต่ละครั้งเนี่ยมันจะต้องตั้งมั่นแบบ ถึงระดับจิตที่ว่าเป็นปัจจุบันเป็นหนึ่งในปัจจุบัน เป็น จิตที่ประกอบกับเจตสิกที่เป็นเขาเรียกว่าเอกคตาเจตสิก สิ่งที่มาประกอบกับจิตที่เป็นหนึ่ง ก็คือเต็ม เต็มเป็นหนึ่งที่มาประกอบกับจิต ในชั่วขณะปัจจุบันอารมณ์อย่างนั้นอย่างเช่นคำว่า เราพูดว่าไปกินข้าว ทั้งผู้พูดก็เข้าใจในความพูดในปัจจุบันในการใช้คำพูดแล้วก็ผู้ฟังก็เข้าใจความหมายของคำพูดนั้น ในปัจจุบันอารมณ์ทันทีเลยนี่มันเต็ม เป็นสมาธิธรรมชาติ ถ้าเราไปพูดกับคนหูตึงแล้วก็เราก็ไปพูดกับคนที่ว่าประสาทไม่ค่อยดี เบอร์เบอร์เออเออหรือว่าวิปลาสเป็นบ้าอย่างเงี้ย มันไม่เต็มไง มันยังไม่ถึงขั้นคณิกะสมาธิ มันยังไม่ได้เป็นหนึ่ง ที่มาประกอบกับจิตมันเบลอไปทางอื่นจะเนื่องจากสภาพของกรรมของพวกเขา จะหลงก็ดีจะโกรธก็ดีจะโลภก็ดีเนี่ยมันไม่เต็ม มันมีไอ้สิ่งเหล่านี้บังอยู่ เพราะนั้นถ้ามันเป็นเอกคตา เจตสิกที่มาประกอบกับจิตแล้วเนี่ยในปัจจุบันอารมณ์เป็นหนึ่งเนี่ยเรียกว่าคณิกะสมาธิ ทั้งผู้พูดทั้งผู้ฟังผู้ฟังก็ได้ยินเป็นคณิกะสมาธิทันทีเลย แต่ถ้าเราสามารถรักษาไอ้ตัวเนี้ยถ้าเราเอามาปฏิบัติธรรมในตามมหาสติปัฏฐานสูตรอย่างเช่นดูลมหายใจ พอเราเห็นลมหายใจเสียดสีที่ปลายจมูกชืดหนึ่งคืดเข้าชืดออกเนี่ยเป็นปัจจุบันที่กระทบที่ปลายจมูกเนี่ย เรียกว่าคณิกะสมาธิ เต็ม ถ้ามันไม่ชัดมันก็แสดงยังไม่เต็มยังไม่เป็นคณิกะสมาธิยังมีอารมณ์รูปเสียงกลิ่นและการสัมผัสธรรมอารมณ์ซึ่งอยู่ภายนอกเนี่ยมันยังมาหุ้มห่ออยู่ ถึงจะดูลมหายใจมันก็คิดนึกไปเรื่อยฟุ้งซ่านไปเรื่อย สิ่งที่มาประกอบกับจิตเนี่ย เพราะว่าเราเอาสติดูที่ลมหายใจนะจิตก็อยู่ที่ลมหายใจด้วย คราวนี้ดูดูเราดูลมเราก็พยายามฝึกสติ เจริญสติคือระลึกรู้อยู่ที่ลมหายใจที่ปลายจมูกที่ความรู้สึกเนี่ย ให้ชัดเจนขึ้น ก็ดูให้ชัดเจนแล้วแล้วก็ พอชัดเจนรักษาจนจะกระทั่งชัดเจนปุ๊บจนเต็มเรียกให้เห็นลมหายใจเป็นปัจจุบันอารมณ์เรียกว่าเป็นเอกคตาเจตสิก ที่มาประกอบกับจิตจิตไม่ไปทางอื่นแล้วก็ สติอยู่กับลมได้เต็มที่ได้ชัดเจนปุ๊บจิตก็อยู่ ชัดเจนเห็นลมหายใจเรียกว่าคณิกะสมาธิเป็นสมาธิธรรมชาติ แต่ถ้าเราดูไอ้นี่เป็นอารมณ์มากเข้ามากเข้ามากเข้า จนกระทั่งไงเอกคตาเจตสิกนี่ที่มันคล้ายๆว่ามันก่อตัว จนกระทั่ง จิตใจของเราเนี่ย ไม่ต้องถูกบังคับแล้วคล้ายๆเริ่มรวมตัวแล้วเริ่มได้อารมณ์แล้วก็มีฐานสนับสนุนแล้ว จนกระทั่งดูแล้วผ่อนวางเพิ่มขึ้น จากการที่เราจะต้องไปเหมือนกับว่าสะกดบังคับ หรือบีบให้มาอยู่ในขั้นคณิกะสมาธิ จากสมาธิที่มันแตกซ่านไปแล้วก็บีบมาให้ขั้นอยู่ในขั้นปัจจุคณิกะสมาธิ และดูจนกระทั่งมันได้อารมณ์พอสมควร แต่ยังไม่ถึงระดับฌาน ก็เรียกว่าเป็นอุปจารสมาธิก็เริ่มปล่อยวางอารมณ์และเห็น เห็นลมหายใจเข้าออก ที่ชัดเจนแบบไม่ต้องบีบสะกดบังคับจิต เริ่มผ่อนวางแต่ก็ยังไม่ไม่ถึงฌานยังไม่ถึงการเพ่ง แล้วก็เจริญอันนี้เรียกว่าอุปจารสมาธิ สมาธิที่เฉียดฌาน นะเป็นผลแห่งการเจริญที่เราดูความรู้สึกที่ลมกระทบปลายจมูก นะ ถ้าท้ายมากๆเข้ามันก็ขึงมันมันปล่อยวางจากส่วนหยาบที่จากจากจิตของเราที่อยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสอารมณ์ มันมาเต็มอยู่ที่ลมหายใจ ดูลมหายใจจนกระทั่งเห็นชัดเจนและก็ต่อเนื่องจนกระทั่งเข้าถึงละเอียดเข้า ไม่ต้องฝืนใจมาก แล้วจิตก็เริ่มไม่ออกไปตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสอารมณ์แต่ก็ยังมีแลบอยู่ นะเป็นสมาธิเฉียดฌาน อย่างนี้นะ คราวนี้เราถ้าเราดูต่อไปเราดูให้ชัดเจนต่อเนื่องต่อไปจนกระทั่งแน่วแน่ทุบปุ๊บจนกระทั่งเรื่องที่มาประกอบกับจิตเนี่ยมันเริ่มหาย อยู่ห่างไกลไปแล้วก็คราวนี้สติของเราเริ่มสมบูรณ์ อยู่กับลมหายใจจิตก็เริ่มสมบูรณ์กับอยู่ลมหายใจเนี่ยแล้วก็ จิตเราประกอบกับเจตสิก ที่เป็นเอกคตาเจตสิก ที่ชัดเจนต่อเนื่องเข้าจนกระทั่งเป็นฌานหนึ่งเรียกว่า มีสติเห็นลมหายใจเข้าออก ชัดเจนและต่อเนื่อง จิตไม่ไปไหน ก็เลยก็มีวิตกวิจารอยู่กับลมหายใจ ปิติสุข เอกคตาจิต มีเอกคตาจิตด้วย ก็อยู่กับลมหายใจ ตามลำดับนี่เป็นเรื่องเข้าเข้าอัปปนาสมาธิเริ่มเริ่มเป็นชั้นหนึ่ง แล้วก็ดูไปเรื่อยๆจนกระทั่งละวิตกวิจารเข้าสู่ชั้นสอง เหลือปิติสุขเอกตาละปิติได้เหลือสุขเอกตาเป็นฌานสามละสุขได้ เหลือเอกคตาอุเบกขาเอกตาเป็นฌานสี่ตามลำดับนะก็แค่ดูลมหายใจกันนั่นแหละ ให้ชัดเจนต่อเนื่องและจิตของเราที่มันเคยไปมุ่งหวัง มันมุ่นวุ่นวายไปด้วยอำนาจของรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์ราคะโทสะโมหะหดหู่ฟุ้งซ่านอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมัน เริ่มรวมตัวมาอยู่ที่ลมหายใจถูกฝึกมาอยู่ที่ลมหายใจด้วยการมีสติเมื่อมีสติทำให้เกิดคณิกะสมาธิเรื่อยๆเริ่ม แล้วเหมือนกับฝืนใจเข้าให้ให้มาอยู่กับดูลมหายใจ ฝืนใจมาได้นิดนึงจนเต็มบริบูรณ์ในชั่วขณะจิตเรียกว่าคณิกะสมาธิแล้วก็พอเราดูไอ้ขณะคณิกะสมาธิให้มากเข้ามาเข้าเจริญสติให้มากเข้าจนกระทั่งเป็นอุปจารสมาธิ ถ้าเราเพ่งต่อไป เราไม่ทิ้งหลักแล้วก็เป็นเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิก็คือเป็นฌาน หวังว่าคงจะเข้าใจในเรื่องของ อุปจารสมาธิก็คือสมาธิเฉียดฌานนะแต่ยังไม่ถึงฌาน ส่วนเรื่องของการอธิษฐานนะอธิษฐานเป็นการ ตั้งใจหรือว่าการร้องร้องขอหรือว่าการปรารถนา เพื่อให้ได้ผลตามที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้ ถ้าในทางทางพุทธศาสนายกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าเราทำบุญอันเนี้ยเราทำทานใส่บาตรพระเนี่ยเราก็อธิษฐานก็ขอกุศลอันนี้จงเป็นเป็นไปไปเพื่อ ข้าพเจ้าได้นิ นิพพานในชาติปัจจุบันหรือว่าได้ไปสำเร็จเป็นพระอรหันต์หรือได้พ้นทุกข์ใน สมัยพระศรีเมตไตรเนี่ยเป็นการร้องขอเป็นการ วางแผน นะคราวนี้การกระทำของเราเราก็ต้องทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมันเกิดกำลังขึ้นมา นี่เป็นการอธิษฐาน เป็นการร้องขอ เป็นการวางแผน เป็นการตั้งใจ เพื่อผลอย่างใดอย่างหนึ่ง เรียกว่าการอธิษฐานจะอธิษฐานเพื่ออะไรทำอะไรเพื่ออะไรเนี่ยมันมันเป็นสุดสิทธิส่วนบุคคลแหละ นะ อย่างคนที่ฝึก นะฝึกกำลังภายในพ่อแม่ถูก พวกศัตรูฆ่าตายยกล้างตระกูลเงี้ยแล้วก็ตัวเองก็จะต้องการฝึก กังฟูเพื่อที่จะไปแก้แค้นอย่างเงี้ย <laughs> ก็พยายามทำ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 จนก็ได้ได้บรรลุวัตถุประสงค์ก็คือว่าสำเร็จวิชากังฟูเพื่อไปแก้แค้นเนี่ยนั่นมันเป็นฝ่ายบาปซะ นะถ้าเรามาพูดถึงในฝ่ายบุญเนี่ยเป็นการวางแผนเป็นการร้องขอเป็นการอย่างเงี้ยทำบุญไปแล้วก็ปรารถนาอย่างง้นปรารถนาอย่างเงี้ย เป็นการอธิษฐาน จะจะแต่นี้จะใครจะอธิษฐาน อ่าจะอธิษฐานไปทำไมเพื่ออะไรยังไงมันเป็นสิทธิสิทธิส่วนบุคคลแต่นะในการที่เรียกว่า สร้างบารมีเนี่ยมันก็มีอธิษฐานบารมีเหมือนกันที่พระพุทธเจ้าท่านทำว่า มีทานศีลเนกขัมปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาเห็นไหมมีอธิษฐานบารมี ถ้าเป็นอธิษฐานปรมัตถบารมีอย่างพระพุทธเจ้านะถ้า แต่วันนี้ถ้ายังไม่ได้รู้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณแม้กระดูกจะแตกเลือดเนื้อจะเหือดแห้งหายไปอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ลุกจากที่นี้เป็นเด็ดขาดตายเป็นตาย นะถ้าจะเป็นสำเร็จเอาแค่พ้นทุกข์เป็นสาวกภูมิก็ ตายเป็นตายถ้าวันนี้ไม่พ้นทุกข์จะไม่ลุกจากที่นี้เป็นเด็ดขาดก็จะนั่งสมาธิ นะพร้อมทั้งอธิษฐานพร้อมทั้งสัจจะด้วยเพราะว่าสัจจะก็ต้องเต็ม มันถึงจะทำได้สำเร็จถ้าถ้าสัจจะยังไม่เต็มเรายังสร้างมันไม่เต็มอธิษฐานบารมีเนี่ย มันก็คงจะไม่หนุนกัน เพราะฉะนั้นบางทีมันก็จะตายฟรี <laughs> เพราะฉะนั้นมันต้องค่อยๆสร้างสมอบรมจนกระทั่งอินทรีย์แก่กล้าจนกระทั่งไม่ว่าอธิษฐานบารมีก็ตามสัจจะบารมีก็ตามเนี่ยไปพร้อมกันเนี่ย นะมันถึงจะได้บรรลุวัตถุประสงค์